ฉันมีความฝันที่อยากจะทำให้สำเร็จ เพราะงั้นฉันจะชนะค่ะ ค่ะ Special Week ค่ะ ขอรบกวนด้วยนะคะ คุณเทรนเนอร์
สาวม้าที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ก็คือฉันเองล่ะค่ะ เอลซันโดรพาซาขอรบกวนด้วยนะคะ คุณเทรนเนอร์ อย่าลืมจัดตารางการฝึกด้วยนะคะ
ตำนานของเทโอผู้ไร้เทียมทาน จากนี้จะเริ่มแล้วนะ โทไคเทโอจะลุยแล้วนะ ถ้าคุณเทรนเนอร์อยู่ที่นี่แล้วก็คงพูดว่าพยายามเข้าละมั้งนะ
ฉันจะต่อสู้ต่อไป และอีกหลาย ๆ อย่างด้วยล่ะ ไงไนท์เนเจอร์ค่ะ เรื่องการฝึกจะต้องหวังพึ่งคุณเทรนเนอร์แล้วล่ะ
ก้าวข้ามจุดเริ่มต้น สู่ทัศนียภาพที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ไซเลน ซึซึกะค่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ทีละเล็กน้อย